อธิบดีกรมชลประทานนำทีมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มรุกเจ้าพระยา วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำและเข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยาแม่กลองฤดูแล้ง ปี 2563/2564 โดยมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการสำนัก กอง ตลอดจนผู้อำนวยการโครงการชลประทานในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและแม่กลอง รวมถึงผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำ นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยหลังการประชุมว่าสถานการณ์น้ำใน 4 เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยา ซึ่งประกอบไปด้วยเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 10,496 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 42 ของความจุอ่างรวมกัน มีน้ำใช้การได้รวมกันประมาณ 3,800 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้มีการใช้น้ำไปแล้ว 2,843 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 71 ของแผน ส่วนลุ่มน้ำแม่กลองที่ใช้น้ำจาก 2 เขื่อนใหญ่ คือเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์มีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 4,777 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 57 ของความจุอ่างรวมกัน มีน้ำใช้การได้ 3,615 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันจัดสรรน้ำไปแล้ว 987 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 32 ของแผน
วันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในลุ่มเจ้าพระยานะครับ สืบเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำณปัจจุบันเนี่ย กับปีที่แล้วนะครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราต้องประหยัดนะครับ ก็เลยเชิญ ทางสำนักชลประทานที่ 3 ที่ 4 10 นะครับ 11 12 13 นะครับ มาร่วมประชุมเพื่อหารือนะครับ แนวทาง ที่จะทำยังไงภายใต้คำว่าทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม แต่ทำยังไงใช้น้ำให้ประหยัด คนชลประทานเนี่ยก็ทราบนะครับว่าถ้าเราปล่อยน้ำจากเจ้าพระยา อัตรา150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย จะน้ำเค็มจะลุกมาไม่ถึงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าเราต้องประหยัดนะครับ เราต้องประหยัดเพราะว่า น้ำที่เรามีน้อยเนี่ย จะทำยังไงให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์นะครับ จากน้ำที่มีอยู่ แต่วันนี้เนี่ยถือว่าน้ำน้อย ผมก็ขอวิงวอนนะครับวิงวอนว่า ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันประหยัดเช่นกันนะครับ ผักตบชวาเนี่ยเราดูว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่มันยากแต่มันเยอะ ผมตั้งแต่ว่ารับตำแหน่งวันแรกนะครับผมถือว่าเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนในเรื่องของผักตบชวาก็ได้หารือกับทางท่านรทบนะครับท่านดร.ทวีศักดิ์เนี่ยแล้วก็ท่านผสจป.ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดบริเวณสำนัก10 11 12 13นะครับก็อยากจะเห็นว่า3เดือนนี้ จะให้ผักตบชวาเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ยหมดไปก่อนนะครับหลังจากนั้น2สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ต้องเก็บแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องเก็บทุกวัน นะครับ ภายใน3เดือนเนี่ยจะให้เกิดมรรคเกิดผลครับ
ทั้งนี้กรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำพร้อมกับให้ความช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างเต็มความสามารถตามศักยภาพของปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่เพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนที่จะเกิดกับเกษตรกรและประชาชนให้ได้มากที่สุด